มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์สภาเกษตรกรแห่งชาติค่ะ สำนักงานสภาเกษตรกรร่วมประชุมบูรณาการจัดทำแผนพัฒนา SME เกษตรร่วมกับภาคีเครือข่าย เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2563 นายรัตนะ สวามีชัย เลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติ เข้าร่วมประชุมบูรณาการจัดทำแผนงานพัฒนา SME เกษตร ธ.ก.ส.ร่วมกับเครือข่ายภายนอก ประจำปีบัญชี 2564 จัดโดยสำนักส่งเสริมพัฒนา SME และ Startup ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือ ธ.ก.ส.ณ ห้องประชุมรวยเพชร โรงแรมมารวยการ์เด้น กรุงเทพมหานคร โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมอาทิ กรมส่งเสริมการเกษตร กรมส่งเสริมสหกรณ์ กรมพัฒนาธุรกิจการค้า กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือวว มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเป็นต้น ซึ่งการประชุมได้นำเสนอนโยบายแนวทางการพัฒนาผู้ประกอบการสถาบันเกษตรกร หน่วยงานเครือข่ายนำเสนอภารกิจและแผนงานในการสนับสนุนพัฒนาผู้ประกอบการ SME เกษตร สถาบันเกษตร พร้อมแนวทางการบูรณาการแผนงานร่วมกับธ.ก.ส.โดยสรุปแนวทางบูรณาการได้แก่ แผนเพิ่มประสิทธิภาพ แผนลดต้นทุน แผนด้านการเงิน แผนด้านบริหารธุรกิจ แผนด้านการตลาด แผนด้านบรรจุภัณฑ์ โดยสภาเกษตรกรได้เสนอแนวทางเรื่องคุณภาพและช่องทางการสื่อสาร ซึ่งในที่ประชุมเห็นชอบ สภาเกษตรกรค้านทำแผนยุทธศาสตร์มันสำปะหลัง ทั้งที่ยังแก้ปัญหาโรคไวรัสใบด่างไม่สำเร็จ นายเติมศักดิ์ บุญชื่น ประธานคณะกรรมการด้านพืชไร่สภาเกษตรกรแห่งชาติเปิดเผยว่า เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2563 ได้เข้าร่วมประชุมเตรียมแผนจัดทำยุทธศาสตร์มันสำปะหลัง ที่จัดโดยกรมส่งเสริมการเกษตร ซึ่งไม่เห็นด้วยเนื่องจากปัจจุบันยังไม่สามารถแก้ปัญหาโรคไวรัสใบด่างในมันสำปะหลังให้ถูกจุดได้ และจะมีมันสำปะหลังให้เขียนยุทธศาสตร์ได้อย่างไร ทั้งนี้ ปี 2561 โรคใบด่างมันสำปะหลังมีการระบาดประมาณ 1,000 ไร่ มีการของงบประมาณ 20 ล้านบาทเพื่อไปทำลาย แต่โรคกลับกระโดดลุกลาม ปี 2562 พบการระบาดโรคเพิ่มเป็น 50,000 ไร่ และล่าสุด ปี 2563 เพิ่มเป็น 400,000 ไร่ การลุกลามเพิ่มขึ้นกว่า 100% หากแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นขนาดนี้ ภายใน 2 ปีอุตสาหกรรมมันสำปะหลังแสนล้านบาท นับวันถอยหลังรอการล่มสลาย และมันสำปะหลังจะไม่มีเหลือในประเทศไทย เพราะภาครัฐแก้ปัญหาไม่ถูกจุด ประเด็นใหญ่เร่งด่วนตอนนี้ที่อยากให้ทำ เสมือนกับการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ในคน แต่โรคไวรัสใบด่างเกิดขึ้นในมันสำปะหลัง แค่ตั้งคณะทำงานอย่างเดียวไม่เพียงพอ เพราะคณะอนุกรรมการโรคใบด่าง อยู่ในอำนาจของกรมส่งเสริมการเกษตร แต่ทำแล้วไม่สำเร็จผล สภาเกษตรกรจังหวัดแพร่หนุนอบรมหลักสูตรนักบินโดรนอัจฉริยะ จ่าสิบเอกสฤงคารเสนาป่ารองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดแพร่คนที่2เปิดเผยว่า ระหว่างวันที่ 13-15 พฤศจิกายน 2563 ได้เข้าร่วมอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรนอนดีกรี นักบินโดรนอัจฉริยะ ตามโครงการพัฒนาทักษะกำลังคนของประเทศ Reskill Upskill New Skill พร้อมสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดแพร่ ณ ห้องประชุมกวางบุษราคำชั้น 3 อาคารนำชัยธนุผล มหาวิทยาลัยแม่โจ้ แพร่เฉลิมพระเกียรติ ตำบลแม่ทราย อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ ทั้งนี้ การอบรมหลักสูตรดังกล่าว สภาเกษตรกรจังหวัดแพร่ มหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติ ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.เพื่อเป็นทางเลือกของการมีงานทำ และเตรียมความพร้อม เพื่อรองรับการทำงานในอนาคต หลังวิกฤตการระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ที่ต้องพัฒนาเกษตรกรให้มีศักยภาพ และพัฒนาให้เกษตรกรสามารถนำเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาท เพื่อเสริมสร้างเกษตรกรรมให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในการอบรมมีการบรรยายความรู้เบื้องต้น เกี่ยวกับโดรนเพื่อการเกษตร ส่วนประกอบการทำงาน การประกอบเครื่อง การตั้งค่าโดรน เทคนิคการใช้ บังคับ การดูแล รักษา ซ่อม บำรุง การผสมส่วนปุ๋ย ฮอร์โมน ยาฆ่าหญ้า ยาคุมวัชพืช เทคนิคการบินโดรนในการกำจัดวัชพืช กำจัดแมลง และฉีดป้องกันโรคพืชต่างๆ ในพืชทุกชนิด เทคนิคการผสม การคำนวณพื้นที่ การเตรียมตัวเพื่อรองรับงาน การคิดราคา การหาลูกค้า การเจรจาต่อรอง โดยอาจารย์มหาวิทยาลัยแม่โจ้ แพร่เฉลิมพระเกียรติ และทีมวิทยากรจากบริษัท FDGAP จำกัด เกษตรกร ประชาชนผู้สนใจ เข้าร่วมและฝึกปฏิบัติบินโดรนเป็นทุกคน พร้อมรับประกาศนียบัตรจบหลักสูตรจำนวน 39 คน สภาเกษตรกรจังหวัดแพร่เชิญเที่ยวงานวันส้มเขียวหวานและของดีเมืองแพร่ 2563 27-28 พฤศจิกายนนี้ สภาเกษตรกรจังหวัดแพร่ขอเชิญเที่ยวงานวันส้มเขียวหวานและของดีเมืองแพร่ 2563 ในวันที่ 27-28 พฤศจิกายน 2563 ตั้งแต่เวลา 10 น.ถึง 21 น.ณ ที่ว่าการอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ เพื่อเชื่อมโยงช่องทางการตลาดให้กับเกษตรกร โดยภายในงานมีกิจกรรม การจำหน่ายผลผลิตส้มเขียวหวาน สินค้าเกษตรปลอดภัย สินค้าของดีเมืองแพร่ คุณภาพคัดสรร นิทรรศการองค์ความรู้การผลิตส้มเขียวหวานและพืชเศรษฐกิจคุณภาพปลอดภัย ได้มาตรฐาน ชมการแสดงจากศิลปินล้านนา และการแสดงศิลปวัฒนธรรม นักร้องศิลปิน ชมการประกวดสุดยอดส้มเขียวหวานพันธุ์ดี ประกวดและร่วมเชียร์ แม่เฮือนงามส้มเขียวหวานเมืองแพร่ จึงขอเชิญชวนเกษตรกร ประชาชนผู้สนใจเข้าร่วมงานดังกล่าว กลับมาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ได้ใหม่ในครั้งต่อไป เสนอข่าวโดยทีมประชาสัมพันธ์สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติค่ะ